สวัสดีครับต๋อมโกสัมพีครับ วันนี้ผมมีเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับอยากจะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญ หลวงปู่ พระครูวรพจน์วิธานนะครับวัดจุมพลนะครับ ปี 2540 นะครับรุ่นพิเศษ เนื้อทองแดงนะครับ ประวัติของท่านนะครับไม่ธรรมดา หลวงปู่ท่านนะครับได้เหยียบรถกระดกมาแล้วนะครับ ถือว่าเป็น อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่าน ที่แสดงให้เหล่าศิษยานุศิษย์และคนที่ไม่เลื่อมใส ในพุทธศาสนานะครับลบหลู่ท่าน ได้เห็นว่าพระอริยสงฆ์มีจริงในโลก ไม่ใช่ดับสูญไปนะครับหลังจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับดับขันธปรินิพพานไปแล้วปัจจุบันหลวงปู่วรพจน์นะครับมรณภาพไปแล้วเมื่อปี 2545 นะครับ แล้วก็ร่างกายสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย นะครับ ถือเป็นพระเถ ราจารย์นะครับอีกรูปหนึ่งที่น่ากราบไหว้ ได้อย่างสนิทใจ แล้วก็ถือเป็นพระเถราจารย์ผู้เรืองวิทยาคม อีกรูปของจังหวัด ขอนแก่นนะครับ มีผู้คนหลายๆท่านสายเมืองหมอแคน ยกให้ท่านเป็นเบอร์2นะครับต่อจากหลวงพ่อผาง นะครับถ้า หากท่านใดนะครับ เจอวัตถุมงคลนะครับของท่านนะครับ อย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับเพราะว่าพุทธคุณ จะ เกินกับราคาที่เช่าซื้อมากนะครับถ้าใครมีก็ เก็บไว้เช่าบูชานะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็คือรุ่น ของหลวงปู่วรพจน์ เหยียบรถเดืองนะครับถ้าเป็นทาง ภาคอีสานก็ จะบอกว่าเหยียบรถเดี่ยงนะครับ ซึ่งประวัติ ของหลวงปู่นะครับเดี๋ยวจะ ลงไว้ ใน ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลงให้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนต่อไปเรามาชม เหรียญ สักหน่อยนะครับ เหรียญก็ด้านหน้านะครับด้านหน้า ก็จะเป็น รูปของ หลวงปู่วรพจน์นะครับ เป็นรูปของท่านแล้วก็จะมีจุดไข่ปลานะครับล้อมรอบเหรียญ รูปเหรียญก็จะเป็นรูปทรงกลมนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหูห่วงมีหูห่วงอยู่ในตัวเหรียญนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวหนังสือนะครับเขียนว่าหลวงปู่วรพจน์วิธาน นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น มีรูปก็คือรูปรถนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่เหยียบท้ายรถนะครับ รถก็จะ ยกล้อหน้ายกด้านหน้าขึ้นนะครับ ซึ่ง ทางภาษาอีสานเขาจะว่า เหยียบรถเดืองเหยียบรถเดี่ยงนะครับ แล้วแต่ จะเรียกนะครับ แต่ถ้าพูดทางอีสาน จริงๆก็จะ เรียกว่าเหยียบรถเดี่ยงนะครับ ซึ่ง ด้านหลังก็จะมีสันนูนนะครับขึ้นรอบๆเหรียญนะ แล้วก็ ด้านในก็จะเขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับ วัดชุมพลนะครับ วัดจุมพลนะครับจอจานนะครับขออภัยด้วยนะครับ วัดจุมพล แล้วก็ ใต้ รถก็จะเขียนว่าครบรอบ 98 ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นนะครับ เขียนไว้ ซึ่ง เหรียญนี้ก็จะมีขนาด ประมาณเหรียญ5ยุคใหม่นะครับ สมัยใหม่ ประมาณเหรียญ5 บาทสมัยใหม่นะครับ ครับผมซึ่ง นี่ก็คือข้อมูล คร่าวๆนะครับ ของ เหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ ประวัติของ หลวงปู่นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าผม พูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับ สวัสดีครับ